Trying to make it through the wall. Trying to make it through the wall. You can see me if you're tall. You can see me if you're
สวัสดีค่ะ พบกับ VJ POP โดนัทในรายการ POP Showcase ค่ะ ซึ่งสถานที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือ V64 Art Studio ค่ะ เป็นสถานที่ที่เขารวมตัวศิลปินกว่า 70 คนทำงานอยู่ที่นี่นั่นเอง และอีกทั้งนะคะยังเป็นแกลเลอรี่ภายในตัวด้วย วันนี้นะคะเราจะพาไปทำความรู้จักกับชายหนุ่มผู้มีหัวคิดศิลปะ และยังเป็นเจ้าของงานอาร์ตโปรเจกต์ D.I.Y อีกหลายๆโปรเจกต์จะเป็นใครนั้นเราไปทำความรู้จักกับเขาพร้อมกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะโดนัทพาเพื่อนๆมาอยู่กับพี่ฮู้ D.I.Y แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ก่อนอื่นให้พี่ทั้งคู่เนี่ยแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักก่อนดีกว่าว่าแบบเป็นใครอะไรยังไง
ครับก็ชื่อเต้าหู้นะครับหรือว่าฮู้ D.I.Y ที่คนจะรู้จักกันใน Facebook เพราะเราเปิดหน้า
ค่ะ
Facebook ที่เกี่ยวกับเรื่อง D.I.Y อยู่ในนั้นในชื่อฮู้ D.I.Y เท้าความคือที่คนรู้จักเราอ่ะคือมาจากเรื่องของ
ค่ะค่ะ
การทำ D.I.Y เพราะอาชีพตอนนี้พี่คือทำเรื่องของงาน D.I.Y เป็นหลักอะครับสอนคนสอนใน Facebook สอนในรายการทีวีต่างๆที่เขาเชิญไป
อ๋อ ก็คืองานเรียกได้ว่างานที่ทำอยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นงาน D.I.Y เกือบหมดเลย
ใช่แล้วก็ เป็นนักเขียนเกี่ยวกับเรื่องคอลัมน์ D.I.Y ในหนังสือต่างๆด้วยแล้วก็จะมีหนังสือของตัวเองขึ้นมาด้วยหลายอย่าง <laughs> โปรเจกต์เยอะมากเป็นคนแบบบ้าโปรเจกต์มาก
เยอะมาก จริงเหรอคะแล้วขอย้อนความไปนิดนึงดีกว่าค่ะว่าแบบว่าตอนเด็กๆอย่างเงี้ยเรารู้ตัวเลยไหมคะว่าเราชอบงานศิลปะ
อืม ก็รู้ตัวตั้งแต่เด็กแหละครับมันก็มาจากที่บ้านด้วยคุณพ่อ ทำงานศิลปะเป็นครูสอนศิลปะอยู่แล้ว เราก็ได้ตรงนั้นมาแล้วก็ได้มาเองโดยที่ไม่ต้องไป <laughs> ขวนขวายไปเรียนรู้มันเข้ามาเอง
ค่ะ
ที่บ้านเป็น ร้านขายของเล่น
เป็นร้านขายของเล่น
ร้านแรก ของเล่นและขายโมเดลของญี่ปุ่นร้านแรกๆของเมืองไทย
ของเล่นนี่เป็นแบบของเล่นตอนเด็กที่แบบโดนัทเล่นกันนี่เป็นพวกตุ๊กตาพวกแบบกล่องเกิงขนมขนมอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ก็เป็นของเล่นเหมือนแผนกของเล่นในห้างอะครับที่มันอยู่ในบ้านเราของเล่นโมเดลอย่างพวกรถถังเครื่องบินจำลองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราเลยเติบโตมากับพวกสิ่งเหล่านี้ อยู่ในสายเลือดหนึ่งอย่างนั้นต่อมาก็คือเราสนใจศิลปะจากคุณพ่อแล้วก็เลยแบบเห็นแล้วมัน
ค่ะ
สนุกแล้วสนใจอยากทำเพราะฉะนั้นเด็กๆเราจะทำของเล่นเล่นเองเราจะไม่ค่อยได้ซื้อ
เฮ้ยดีอ่ะประหยัดตังค์แถมแบบมีของเล่นที่ไม่ซ้ำใครด้วย <laughs> เก๋มาก
ใช่ มันมี ของเล่นที่เสียจากในร้านหรือว่า ของเหลือใช้ที่มันอยู่ในบ้านเราพวกกล่องของเล่นต่างๆหรือวัสดุต่างๆที่มันมีทรงสวยๆมีแพคเกจจิ้งสวยๆแล้วก็เอาคิดแล้วมาประดิษฐ์มาดัดแปลงให้มันกลายเป็นของใช้เป็นของเล่นต่างๆในบ้านเอง ตั้งแต่เด็กๆโชคดีที่แบบว่าเราก็ รู้แล้วเราวาดรูปเก่งแล้วก็วาดรูปส่งมีการประกวดต่างๆที่โรงเรียนส่งไปประกวดต่างๆก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจตัวเองมากคือว่าเราน่าจะมาทางนี้ถูกต้องแล้ว
อ
อันนี้สำคัญเนาะสำหรับน้องๆที่
ืม
คิดว่าตัวเองชอบศิลปะแล้วอยากจะค้นหาตัวเองอ่ะพยายามทำหลายๆอย่างครับศึกษาค้นหาตัวเองไปเรื่อยวาดรูปเพ้นปั้นหรือทำต่างๆลองทำให้หมดแล้วก็อะไรที่รู้สึกว่าทำแล้วถนัดแล้วชอบก็ค่อยๆทำมันไปเรื่อย
คือค่อยๆมุ่งมั่นไปทางด้านนั้นคือตอนแรกหลายๆคนคงอาจจะยังหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมว่าจริงๆเราตัวเองชอบอะไรแบบไหน
ๆใช่ใช่ ศิลปะมีหลายทางมากหลายอย่างมาก
พี่เต้าหู้มีแบบด้านศิลปะที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะแบบ realistic impressionist หรือว่าแบบ abstract อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราชอบทุกแนวเนาะเพราะคนเรียนศิลปะต้องศึกษาทุกแนว
อ
ว่าแต่ละแนวมันเป็นยังไงเพราะว่าทุกอันมันก็มี
ืม
ความเหมือนความแตกต่างกันอยู่ แล้วก็เรียนรู้เพื่อที่จะมาพัฒนางานของตัวเองอย่างที่เราสนใจเนี่ยเราจะชอบงานพวก
อืม
Surrealist Surrealist ก็คือศิลปะที่มันเหนือจริง
เหนือจริงคือยังไงอะศิลปะที่เหนือจริงคืออะไรคะ
เหนือ เหนือจริงคืออย่าง สมมติเราวาดรูปผู้หญิงคนหนึ่งไงอย่างเราเนี่ยถ้าวาดแบบ Surrealist แขนมันอาจจะยาว
อ๋อ
ขายาวเกินจริง
จมูกยาวเป็นพินอคคิโอเลยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรแบบเนี้ยซึ่งมันจะแสดงออกถึงบางทีคนวาดเนี่ยเขาจะดู character ว่าเราเป็นคน ยังไงแล้วสื่อภาพออกมาให้มันเหนือจริงนั่นคือส่วนหนึ่งที่เราชอบเพราะเราชอบอะไรที่มันเหนือจริงแล้วมันดูแบบเกิดความน่าสงสัยกับชิ้นงานอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้มันก็คือแบบชอบศิลปะแบบนี้แล้วมันก็ตรงกับสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้
ใช่
ขอแอบถามพี่เต้าหู้นิดนึงดีกว่าค่ะว่าจริงๆแล้วคือมีศิลปินที่ในดวงใจเราไหมคะที่แบบทำให้เรามีแรงบันดาลใจที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีหลายท่านมากๆหลายคนมากๆนะครับแล้วก็ ทั้งต่างประเทศแล้วก็เมืองไทยแต่ที่เราชอบคัดมาแล้วกันที่เราชอบเมืองไทยเนี่ยมีคนแรกเลยคือ
ค่ะค่ะ
พี่ไทยวิจิตรเกษมสมพึ่งเกษมสมบูรณ์นะครับ
อืม
เป็นถ้าเห็นงานเนี่ย จะสนุกมากเพราะเป็นงานที่เรื่องของเอา วัสดุเหลือใช้เก้าอี้ที่พังๆแล้วหรือวัสดุที่เป็นขยะเนี่ยเอามาทำให้เป็นงานศิลปะขึ้นมาเพิ่ม
อืม
ซึ่งแล้วงานเขามีสนุกมันดูมีชีวิตชีวาแล้วก็ มีสร้างแรงบันดาลใจให้ผมได้เยอะเลยในการทำ D.I.Y แล้วก็ในการทำโปรเจกต์ผู้ดอนะครับรวมไปถึงถ้าต่างประเทศเนี่ยก็เป็นโปรเจกต์ ของศิลปิน ในกลุ่มพวก street art ทั้งหลายที่เป็นกราฟฟิตี้หรือต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงโปรเจกต์ที่เคยเห็นไหมที่เป็นตุ๊กตาหมีที่เป็นชื่อแบบิ
อืม
ที่เป็นตุ๊กตาหมีพลาสติกแล้วจะให้ศิลปินมา
ค่ะ
paint กันเยอะๆแล้วทำเป็นคอลเลกชันออกมาซึ่งอันนี้เป็นแรงบันดาลใจให้เราทำงานศิลปะต่อไปเลยครับ
ถามพี่เต้าหู้ดีกว่าค่ะว่าโปรเจกต์ D.I.Y ตอนนี้เนี่ยมีรูปแบบไหนบ้างคะที่ทำอยู่ตอนนี้
ก็คือเราเริ่มต้นโปรเจกต์ D.I.Y นะฮะโดยใช้ชื่อว่า ฮู้ D.I.Y
ฮู้ D.I.Y
HOO แล้วก็ D.I.Y สามารถเข้าไป search ใน Facebook ได้นะฮะชื่อ ฮู้ D.I.Y หรือถ้าเป็นแฟนเพจก็จะชื่อFacebook ฮู้ D.I.Y Guru
อืม
นะครับก็เป็นชุมชนของคนรัก D.I.Y นะตอนนี้มีสมาชิกอยู่เกือบ 4,000 คนแล้ว
4,000 คนเยอะมาก
<laughs> ก็เป็นคนที่ชอบทำงาน D.I.Y แล้วก็จะเอางาน D.I.Y เนี่ยมาแชร์กันในหน้า Facebook ตัวนี้โดยเราเป็นหัวหน้าแก๊ง
อ๋อคือเป็นผู้
ที่จะคอยหา
บุกเบิกเลย แล้วคือตอนเริ่มต้นนี่คือพี่เต้าหู้เริ่มมาจากไหนอะคะทำไมอยู่ๆถึงคิดว่าจะทำโปรเจกต์นี้จริงจัง
ก็ มันเริ่มมาจากที่เราทำงาน D.I.Y ในหนังสือนะครับเขียนคอลัมน์ D.I.Y แล้วก็คิดว่ามันน่าต่อยอดคือเราเหมือนเราทำฝ่ายเดียวให้คนดูอย่างเดียวแต่มันไม่มีไอเดียจากคนทางบ้านกลับมาเหมือนเราสอนให้เขาทำเราก็อยากเห็นว่าเขาทำแล้วออกหน้าตาเป็นยังไงหรือว่าเขามีไอเดียอะไรมากกว่านั้นไหมเพราะฉะนั้น
อืม คือตอนแรกเริ่มแรกมาจากงานเขียนก่อนเขียนด้วยตัวเองถ่ายทอดผ่านตัวหนังสืออย่างเดียวแต่ตอนหลังเหมือนเริ่มอยากจับต้องได้กับมันอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
ใช่ ใช่ อยากได้พูดคุยกับคนที่มาติดตามเราอะไรเงี้ยเราก็เลยเปิดหน้า
อ๋อ
Facebook ตัวนี้ขึ้นมา
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาไลค์ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มาพูดคุยรวมไปถึงเราก็จะมีพวกรายการทีวีต่างๆหรือว่าเวลาไปออกทำเวิร์กช็อปสอนคนในอีเวนต์ต่างๆกับคลื่นวิทยุกับรายการทีวีต่างๆแล้วก็อยากจะเอาหน้าพวกนี้มาแชร์เข้าไปให้คนเห็นกิจกรรมของเราแล้วก็รวมถึงเรากำลังสร้างกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งขึ้นมาในนั้น
ค่ะ
คือนอกจากว่ามาดูเราทำคนเดียวเนี่ยเราก็เบื่อเราก็อยากให้คนที่ มีไอเดียหรือว่ามีทักษะในการทำ
อ่า
D.I.Y ต่างๆมาร่วมทำด้วยกันมาเป็นคุณครูด้วยกันเข้ามาคุยในนั้นแล้วก็เสนอตัวเข้ามาแล้วก็ต่อไปถ้ามีใครมาชวนใน
มาร่วมทำด้วยกันเลย
เข้ามาติดต่อหาคนไปทำสอน D.I.Y ในหัวข้อต่างๆ
ค่ะ ถามพี่เต้าหู้หน่อยดีกว่าว่าถ้าเกิดสมมติอย่างโดนัทอย่างเงี้ยอยากทำงานอย่างเงี้ยแล้วคือไม่มีหัว art คือ ไม่มีพรสวรรค์นะคะ <laughs> คือจะทำได้ไหมอ่ะ
จะบอกว่าเนี่ยเป็นข้อจำกัดของทุกคนเลยชอบบอกว่าตัวเองไม่มีหัวอาร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทุกคนมีพื้นฐานตรงนี้หมดแหละมนุษย์เกิดมาแล้วต้องมีศิลปะอยู่แล้วเหมือนกับคนเราคนที่เกิดมาก็ฟังเพลงอ่ะ
อืม
มันก็เป็นเหมือนกับสัญชาตญาณของเราที่มันเราชอบรู้สึกว่าฟังเพลงแล้วมันเพราะถูกป่ะ ศิลปะก็เหมือนกันแค่เรามองศิลปะมองของสวยๆแล้วเรารู้สึกว่าอันนี้สวยอันนี้ไม่สวยนั่นก็คือคุณมีศิลปะแล้ว
แต่บางทีมองรู้นะว่าสวยแต่ไม่สวยแต่ทำเองมันไม่สวยไงคือทำเองออกมาหน้าตาตลกตลอดเลยอะ
ถ้าเปรียบเทียบเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรา
ต่ำต้อยเหลือเกิน
งานไม่สวยหรืออะไรต่างๆทุกคนมีสไตล์ของตัวเอง งั้นศิลปะมันจะมีหลายประเภทเหรองั้นศิลปะมันจะมีแบบ ที่ดูสวยดูเหมือนวาดเหมือนจริงกับไม่เหมือนจริงอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้แปลว่ามันก็ไม่มีคำจำกัดความของคำว่าสวยหรือไม่สวยอะสิคะ
ใช่มันจริงโลกปัจจุบันนี้มันหายไปแล้วครับคำนั้น
ผลงานที่โชว์สื่ออยู่ตอนนี้เนี่ยที่เห็นเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยมีอะไรมั้งคะ
ก็อย่างงาน D.I.Y ใช่ไหมครับ
ค่ะ
งาน D.I.Y เราก็จะมี magazine ที่เขียนให้ใน magazine ต่างๆนะครับทั่วไปเลยลองไปตาม search หาดูได้แล้วกันโดยใช้ชื่อว่าฮู้ D.I.Y
พูด DIY โอเค
นะครับ แล้วก็ ในส่วนของหนังสือเล่มเรามีผมทำหนังสือเล่ม2เล่มออกมาแล้ว นะฮะเป็นหนังสือชื่อว่า Idea for Small Garden เป็น
เขียนเองเป็น
ใช่ครับ
หนังสือเลยเหรอะคะเป็นเกี่ยวกับอะไรอะคะ
เป็น เล่มเกี่ยวกับการ ตกแต่งสวนด้วยตัวเอง
โอ้นอกจากจะประดิษฐ์ตุ๊กตายังตกแต่งสวนได้ด้วย
นะฮะ แต่งสวนด้วยตัวเองคือเราจบ interior มาแล้วก็เอาความรู้ตรงนี้มาถ่ายทอดได้
<laughs> อ๋อ
อีกรวมถึงอีกเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Idea for Your Room เป็นไอเดียการแต่งห้องตัวเองเป็นห้องเล็กๆห้องคอนโดหรือว่าห้องพักเล็กๆหรือว่าสเกลใหญ่ก็ได้แต่ว่าทุกอย่างจะเป็นไอเดียที่คุณสามารถเอาไปหยิบจับไปใช้ได้เองเลย
อืม อืม อืม
แล้วก็กำลังจะมีเล่มใหม่ๆออกมาเร็วๆนี้
โอ้เยอะแยะมากเลยดูเป็นคนที่แบบทำอะไรกว้างขวาง D.I.Y ตกแต่งภายในเยอะอะเขียนงานด้วยมีความสามารถรอบตัวทางด้านศิลปะแบบมากๆอะเป็นคนมีของ เราคุยกันมาตั้งนานแล้วแต่หนูเชื่อว่าต้องมีหลายๆคนแอบสงสัยแน่เลยว่าคำว่า D.I.Y ที่เราพูดกันตลอดเนี่ยมันแปลว่าอะไรอะคะ
มันย่อมาจากคำว่า do it yourself ครับมันเป็นคำจากต่างประเทศนั่นแหละ
อ่ะ คือทำด้วยตัวเองทำด้วยตัวของคุณเอง
ใช่รวมถ้าเกิดแปลเป็นไทยเนี่ยพี่กำลังพยายามให้นิยามของไทยอยู่แล้วว่าแบบว่าเป็นการพึ่งพาตัวเอง
พึ่งพาตัวเอง
อยู่อย่างพอเพียงพึ่งพาตัวเองสมมติเราอยากซ่อมบ้านเนี่ย ซ่อมบ้านหรือตกแต่งบ้านเนี่ยเราทำด้วยตัวเองได้เรียกว่า do it yourself
อืม
เอาไปซื้อไม้มาเลื่อยต่อเป็นตู้เป็นชั้นต่างๆหรือว่าตู้เสื้อผ้าของเรามันเก่าแล้วเสียแล้วเนี่ยเอามาทำยังไงให้มันดูใหม่มาทาสีมาวอลเปเปอร์ปิดต่างๆนั่นคือเรียกว่า
อืม
do it yourself นะครับเป็นการทำของแต่งบ้านที่ประหยัดงบเราทำเองใช้เอง
ค่ะ แล้วเขามีถึงขนาดว่าทำด้วยตัวเองแล้วก็เอาไปขายสร้างรายได้ให้กับตัวเองด้วยได้
ใช่กลายเป็นอาชีพก็ได้หลายคนก็เกิดอาชีพตรงนั้นได้
อื ม อ่ะถามต่อนิดนึงดีกว่าค่ะว่ามีงานสื่อด้านไหนไหมคะที่แบบพี่เต้าหู้ไปออกแล้วทำให้กลายเป็นที่รู้จักใน แบบวงกว้างอะค่ะ
ก็มีอันที่โดดเด่นเลยเนาะช่วงน้ำท่วมปีที่แล้วที่ผ่านมาจำได้ป่ะ
จำได้จำได้จำได้ไปที่พี่ต้องไปทำอะไรมา
<laughs> เรา ไปออกรายการไทย PBS นะครับช่วงวิกฤตนะฝ่าวิกฤตน้ำท่วม
อ๋อ
ตอนนั้นเขาเชิญเราให้ไปช่วยออกไอเดียในการทำส้วมฉุกเฉินว่า จะทำยังไงคนที่ติดน้ำท่วมอยู่ในบ้านเนี่ยจะหาของเหลือใช้ที่ในบ้านยังไงเอามาทำเป็นส้วมได้เพราะส้วมถือเป็นของที่สำคัญมากในช่วงนั้น
ใช่ เป็นแบบปัจจัยสี่สำหรับชีวิตนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยบ้านท่วมไปแล้วมิดชั้นหนึ่งเงี้ยเหลือแต่ชั้นสองจะไปเข้าห้องน้ำที่ไหนอะไรเงี้ยมันก็ลำบากไงอ่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
ใช่ ใช่
เพราะว่าช่วงหน้าโดนัทจะมีฮู้ D.I.Y ที่เป็นตุ๊กตานี่แหละมาโชว์ให้เพื่อนๆดูกันค่ะ